สอนเปิดหมากเม็ดซ้ายแบบมั่นใจในสไตล์ทีมชาติไทยอาจารย์หนูเพชรครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของหมากเม็ดซ้ายนะหมากม้าเทียมเม็ดซ้ายเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับคือจะมีม้าเนี่ยสองตัวยืนคู่กันอยู่ก็จะเป็นม้าเทียมนะแต่เม็ดเนี่ยจะไปอยู่ทางด้านซ้ายในลักษณะนี้นะครับซึ่งหมากเม็ดซ้ายเนี่ยก็จะมีสองแบบก็คือม้าเทียมเม็ดซ้ายที่คุณผู้ชมเห็นแล้วก็จะเป็นม้าโยงขวาเม็ดซ้ายแต่วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของม้าเทียมเม็ดซ้ายนะม้าเทียมเม็ดซ้ายเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะเอาไปใช้รับมือกับหมากม้าโยงขวานะฮะลองสังเกตดูครับเบี้ยของม้าโยงขวาจะมีลักษณะนี้อันนี้คือเบี้ยคู่ของเขาส่วนหมากม้าเทียมเม็ดซ้ายเนี่ยก็จะมีลักษณะของเบี้ยคู่ก็คือแบบนี้เอามาชนกันลักษณะของม้าเทียมเม็ดซ้ายโดยส่วนใหญ่จะเป็นการตีโอบเข้าไปด้านในเพื่อโจมตีม้าโยงขวาแล้วก็เป็นการเอาเบี้ยตัวที่อยู่ด้านนอกกินตัดเข้าไปด้านในเพื่อทำลายโครงสร้างของหน้าเบี้ยนะครับในประเทศไทยเนี่ยก็มีสุดยอดเซียนแล้วก็มียอดเซียนอีกท่านหนึ่งนะที่เดินหมากม้าเทียมเม็ดซ้ายแล้วประสบความสำเร็จนะครับก็คืออาจารย์ธินกฤตนะครับแล้วก็อาจารย์หนูเพชรซึ่งสองคนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นทีมชาติไทยที่เอาเม็ดซ้ายเนี่ยไปเดินให้ต่างชาติได้ดูกันมาแล้วในการแข่งขันซีเกม สองพันยี่สิบสาม นะมาดูกันดีกว่าครับว่าการเปิดหมากเม็ดซ้ายเนี่ยมันมีแทร็ปมันมีกับดักอะไรมาไปดูกันครับ การเปิดหมากเม็ดซ้ายที่ดีเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับก็จะนิยมเล่นในกรณีที่เราเป็นสีขาวนะแล้วก็อาจจะเปิดเบี้ยขึ้นมาเลยครับเพื่อที่เราจะรีบขึ้นหมากให้เร็วที่สุดมิฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมัวแต่เปิดแผงหลังเนี่ยคุณอาจจะโดนทิ่มเบี้ยสูงทำให้คุณไม่สามารถเดินเม็ดซ้ายได้นะครับก็อาจจะเปิดเบี้ยขึ้นมาเลยครับเป็นเบี้ยหน้าโคนถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาไปเดินเบี้ยเข้ามาชนกันในลักษณะนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่เราก็จะเจอม้าเทียมโคนนายผลนะครับกับม้าโยงขวานะอันนี้เราก็อาจจะออกเม็ดขึ้นไปถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาเดินม้าแล้วก็เดินเม็ดขึ้นไปนะครับพยายามทำโครงหมากให้เป็นเม็ดซ้ายเอาไว้ก่อนแล้วถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยตีเบี้ยคู่เข้ามาเนี่ยอันเนี้ยขอให้รู้เลยครับว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาจะเดินเบี้ยสูงเข้ามาทำให้เม็ดของเราเนี่ยยืนในตำแหน่งคอควายสามไม่ได้มันจะเป็นการยึดพื้นที่นะครับแต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาไม่เดินม้าโยงขวาเขาไปเดินม้าเทียมไปเดินหมากอื่นอันนี้คุณก็ต้องมีวิธีการรับมือนะอาจจะต้องถอดหมากมากยิ่งขึ้นแต่ในเคสนี้เราจะคุยกันเรื่องของม้าโยงขวานะถ้าเกิดว่าเราเจอฝ่ายตรงข้ามเขาพยายามแทงสูงอย่างนี้นะครับเราเปิดม้าขึ้นมาเลยครับเปิดม้าเข้ามากันก่อนนะหลายคนก็คงจะสงสัยว่าถ้าเราเปิดม้าแบบนี้ก็คงจะเอ๊ะแล้วว่าเฮ้ยถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเอาหมากม้าเนี่ยมาจับเบี้ยของเรานะก็คือเบี้ยสองตัวนี้นะฮะ เราจะไปทำยังไง แล้วคุณผู้ชมก็ต้องรู้ครับว่านี่คือกับดักแรกครับของการเปิดหมากเม็ดซ้าย ถ้าคุณคิดจะเป็นมือหมากเม็ดซ้ายแล้วเอาไปเล่นกับม้าโยงขวานะ คุณต้องรู้กับดักรูปนี้ครับ อันนี้เป็นกับดักที่อาจารย์หนูเพชรนะครับได้สอนผมเลยฮะ ก็คือตำแหน่งนี้ครับ สมมุติว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขายกม้าเข้ามานะในลักษณะนี้นะครับ วิธีการเดินเนี่ยจะมีอยู่สองแบบ จะมีแบบคนแล้วก็จะมีแบบ เอ ไอ ถ้าเกิดว่าแบบคนเนี่ยก็แนะนำว่าเปิดเบี้ยตำแหน่งนี้ก็ได้ เอาแบบ simple ง่ายดายสบายสบาย ถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขายกม้ากลับไปที่อื่น อ่าอาจจะยกไปสามตำแหน่งเนี่ยก็จะมีอยู่แค่สามตำแหน่งเนี่ย อันนี้เนี่ยเขาจะเสียทีเดิน ถามว่าเป็นรองเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะอะไร เท่ากับว่าเราได้เดินฟรีหนึ่งตาก็เท่านั้นเองนะครับ แต่สำหรับว่าหมากในระดับเซียนเนี่ยถ้าได้เปิดฟรีหนึ่งตาเนี่ยถือว่าเยอะนะครับ ตัวหมากเราจะไหลเข้าไปบุกได้ก่อน เราจะได้ทำเกมก่อนนะ แต่ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามเขาตัดสินใจผิดพลาดนะครับ เลือกที่จะใช้ม้าเนี่ยเข้ามากินเบี้ยนะฮะในลักษณะนี้เนี่ยก็จะมีวิธีการเล่นอยู่นะ ถ้ากินเบี้ยแบบนี้เราอาจจะแทงโคนขึ้นมานะครับ ในลักษณะนี้ การแทงโคนตัวนี้นะครับทำให้ม้าของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยกลายเป็นจุดอ่อนทันทีนะ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะมีอยู่สอง choice โดยส่วนมากเท่าที่เห็นก็คือเอาม้าไปตัดเบี้ยกับอีก choice หนึ่งเนี่ยก็คือยกม้าเนี่ยกลับมาให้เบี้ยกิน ซึ่งในตำแหน่งนี้เราก็กินไปเลยครับ คอนเทนต์ก็ไม่ได้มีอะไร แล้วก็ยกม้าเข้ามานะ หลายคนก็คงจะเห็นว่า เอ้ย ถ้าเรามาเดินทรงนี้จริงๆ ถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาไม่รู้จักกับดักนี้ แล้วเขาเข้ามาในกับดักนี้ เราก็น่าจะเป็นต่อได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับ เมื่อกี้นะครับเราได้พูดกันถึงท่อนแยกที่หนึ่งไปแล้วนะครับ ก็คือเราทิ่มเบี้ยตัวเนี้ยใส่ฝ่ายตรงข้าม อันเนี้ยเป็นแต้มที่มนุษย์เนี่ยนิยมเดินเพราะมันง่ายแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนมาก แต่เราจะมีอีกวิธีการหนึ่งครับ ก็คือการแทงเบี้ยในตำแหน่งนี้ครับ อันนี้คือท่อนแยกที่สองครับ การแทงเบี้ยในตำแหน่งนี้เนี่ยจังหวะการเดินเนี่ยมันจะค่อนข้างชุลมุนแล้วก็มีแต้มหลอกค่อนข้างเยอะครับ จะประกอบไปด้วยสองท่อนแยกย่อยๆนะครับ ก็คือตำแหน่งเนี้ยฝ่ายตรงข้ามเอาเบี้ยกินตัดไปก่อน กับตำแหน่งเนี้ยฝ่ายตรงข้ามเอาม้ากินเบี้ยเพราะเห็นว่าไม่น่าจะมีอะไร ทีนี้ครับถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาถอนหมากถอนม้าไปกลับไปเนี่ยอันนี้ก็อย่างเหตุผลเมื่อกี้ที่เราคุยกันก็คือว่าเราได้เปรียบในส่วนของทีเดินนะแต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมองเห็นแล้วว่าเฮ้ยเบี้ยตำแหน่งเนี้ยเรากินไปแล้วฝ่ายตรงข้ามน่าจะเอาม้าออกได้ สมมุติเอาม้าไปกินอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีการเล่นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะ อันนี้คือท่อนแยกแรกที่ผมจะสอนเป็นท่อนแยกย่อยนะ คือตำแหน่งเนี้ยให้เรากินตัดเบี้ยเข้าไปก่อนเลย ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามนะครับเขายกม้ามาในตำแหน่งนี้นะครับเขามากะว่ามาผูกเบี้ยนะเราก็แทงเบี้ยไล่ม้าก่อนพอเขาฝ่ายตรงข้ามเขาหนีเสร็จแล้วก็กินเบี้ยฟรีอันนี้คือเราเราชนะเลยครับคุณลองไปถอดดูได้ฮะเป็นต่อประมาณบวกสองนะครับคือถ้าเป็นต่อบวกเกิน หนึ่งจุดห้า เนี่ยคือชนะแน่นอนนะครับแต่ในตำแหน่งเนี่ยครับ เราอาจจะใช้ในส่วนของเบี้ยเนี่ยเดินขึ้นไปก่อนนะครับหลังจากฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขากินตัดคืนเข้ามาการที่เราทิ่มเบี้ยตำแหน่งนี้ครับเพื่อที่จะหมายจุดไว้นะครับไม่ให้ม้าของฝ่ายสีแดงเนี่ยได้กลับบ้านได้นะโดยส่วนใหญ่นะครับ best move เนี่ยก็จะเป็นการแทงเบี้ยตำแหน่งนี้ลงมานะเพื่อที่จะมาผูกในส่วนของม้าของฝ่ายสีแดงนะครับในสมัยโบราณเนี่ยที่หลายคนเขาถอดกันยังไม่สุดนะครับก็คืออาจจะมองเห็นว่าตำแหน่งเนี้ยไม่น่าเดินนะฮะเพราะว่าม้าของสีแดงไม่ตายแต่จริงๆแล้วม้าสีแดงตายได้ครับเราจะใช้วิธีการเดินโคนเนี่ยเฉียงเฉียงสไลด์มาแบบนี้เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลนะผมจะบอกไอเดียว่าสไลด์มาทำไมเราเดินโคนมาไล่ม้าก่อนถ้าฝ่ายตรงข้ามที่เบี้ยมาผูกนะตำแหน่งเนี้ยเรายกม้าไปจับเบี้ยครับเราจะได้ทำก่อนตลอดได้ตีก่อนตลอดถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขายกม้าเนี่ยมาผูกนะครับตำแหน่งนี้เราลากเรือมเหสวนขึ้นมาเลยครับหลายคนก็น่าจะพอเดาไอเดียได้แล้วว่าที่เราเดินเนี่ยตำแหน่งเนี่ยเพราะอะไรนะคือถ้าเราลากเรือตำแหน่งนี้มาเนี่ยมากดม้าเนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็จะยกม้ามาไล่เรือเราได้เพราะงั้นมันต้องมีเรือลำหนึ่งนะครับที่คอยกันไม่ให้เขาเดินม้าอยู่เราก็เลยเอาเรืออีกลำเนี่ยพยายามหาทางเอาเรืออีกลำเนี่ยมากดในลักษณะนี้ครับซึ่งตำแหน่งนี้ไอเดียต่อไปของเราเนี่ยก็คือการเอาโคนนะครับกินม้าเข้าไปถ้าเขาเอาเบี้ยกินแล้วก็เอาเรือกินนะอันนี้ก็สามารถเล่นกันได้คุณผู้ชมก็ลองลองจำทริคแล้วก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับลองเอาไปซ้อมดูนะหมากพวกนี้ต้องต้องลองซ้อมดูนะถึงจะประสบความสำเร็จนะฮะ มาดูที่อีกท่อนแยกหนึ่งนะครับหลังจากที่เราคุยกันเมื่อกี้นะอันนี้เป็นท่อนแยกย่อยถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาไม่กินเบี้ยก่อนแต่ใช้วิธีการกินเบี้ยเราก่อนเราจะทำยังไงอันนี้คล้ายกันนะเราก็เอาเบี้ยกินคืนครับถ้าฝ่ายตรงข้ามเขามากินเบี้ยอย่างนี้ เราก็อาจจะแทงเบี้ยไปเหมือนเดิมครับแต่ตรงนี้ครับมันมีจุดต่างอยู่ฮะคือถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาแทงเบี้ยตำแหน่งนี้ลงมาเนี่ยอันนี้เราก็เดินโคนสไลด์เหมือนเดิมแต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาเทตรงกลางมาเขากะว่าแลกตรงกลางแล้วเขาจะเอาม้าเนี่ยเฉิดฉายแล้วก็ลอยออกไปแบบหน้าตาเฉยอันนี้เราใช้วิธีการเดินโคนตรงๆได้แต่เราผมลองถอดดูแล้วก็คือเราเฉียงโคนก็ยังได้อยู่แต่ผมว่าตรงๆอาจจะดีกว่าเพราะเราต้องรับเบี้ยตรงกลางแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่มีความจำเป็นต้องรับเบี้ยตำแหน่งนี้แล้วเพราะเขาไม่ได้ทิมมานะฮะเราก็เดินโคนปักตรงๆได้ตรงนี้จะมีสองช้อยนะคือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมอบตัวก็เอาม้ากินไปเลย แล้วกินกันไปกินกันไปนะครับตรงนี้อาจจะโคนขึ้นแล้วก็พยายามเอาโคนเนี่ยไปไต่แล้วก็สไลด์กินเบี้ยนะครับตำแหน่งนี้ก็ลองดูครับว่าชอบกันไหมเพราะเรามีม้าสู้กับ ประมาณสองเบี้ยหรือประมาณเบี้ยเดียวเนี่ยสักอย่างนะม้าสู้เบี้ยนะฮะก็ลองดูว่าชอบกันไหมแต่ว่าในส่วนของ เอ ไอ เนี่ยมันก็จะมองว่าตำแหน่งเนี้ยสูสีกันนะครับสีแดงเนี่ยจะติดลบประมาณ ศูนย์จุดสอง นะครับก็ยังสามารถเล่นกันได้อยู่แต่ผมไม่รู้ว่าคนเนี่ยครับเขามองตำแหน่งนี้ยังไงแต่คิดว่าสุดยอดเซียนน่าจะเล่นหมากฝั่งสีขาวมากกว่าน่าจะชอบสีขาวมากกว่าจะเป็นอ่าม้าสู้กับเบี้ยเม็ดนะครับก็ประมาณนี้นะตรงนี้มันจะมีอีกหนึ่งท่อนแยกครับที่หลายคนก็น่าจะคาใจนะว่าถ้าเราเอาโคนมาไล่ม้าอย่างเงี้ยถ้าเขาแทงเบี้ยลงมาเนี่ยเราจะไปเดินยังไงนะอันนี้ง่ายมาก simple ครับ เดินม้าจับเบี้ยสบายๆครับเนี่ยฮะ ง่ายๆ easy easy เลยครับเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามทำอะไรไม่ได้อะ เราก็ไล่กินเบี้ยไล่เลาะเบี้ยไปครับกินม้าไม่ได้ก็กินเบี้ยก็ได้ครับถ้าเขายกม้ามามาจับใช่ไหมแล้วกินนะแต่ถ้าเขาไม่ได้ยกม้ามาจับกินเบี้ยแล้วกินนะตรงนี้ไม่มีอะไรก็กิน ก็เดินกันไปคือฐานเบี้ยตำแหน่งเนี้ยมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่และอย่างม้าแดงมันไม่สามารถที่จะกลับบ้านได้ด้วยนะตรงนี้ก็ค่อนข้างจะอันตรายทีเดียวยังไงเสียก็ตามแต่ยังไงม้าแดงก็ต้องมาลงกับตัวอะไรสักตัวหนึ่งครับก็ลองประยุกต์เทคนิคดูอาจจะเรือมาเหสวนมาอีกรอบก็ได้หรือหรืออาจจะขึ้นขุนเนี่ยผมว่า simple สุดแล้วเนี่ยขึ้นขุนนะฮะอันนี้ชัวร์เลย สมมุติฝ่ายตรงข้ามเดินโคนมาอย่างเงี้ยอ่าสมมุติเขาเดินม้ามาแล้วเนาะเราขึ้นขุนเลยนะอันนี้ simple ที่สุดแล้วง่ายดายสบายกระเป๋านะก็ลองเล่นกันดูได้นะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบในคลิปนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะก็อย่าลืมที่สำคัญที่สุดลองคอมเมนต์มาว่าเคยลองเอาไปใช้หรือยังหรือดูคลิปนี้จบเนี่ยแล้วลองเอาไปใช้เนี่ยได้ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างก็ลองแชร์กันดูนะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนให้ของขวัญสุดพิเศษกับตัวคุณด้วยชุดหมากรุกกระดานไม้พับ ผลิตจากวัสดุอย่างดีมีกระดานพร้อมตัวหมาก ราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งครับผม
Think I've been here before. I know that I must have met you in a past life. Got my heart on the floor. Go slow. Go slow. Keep me falling for you all night. Tell me now.